คุณพ่ได้กินเบิร์ตบตนบอกไงบอกเต้ปดัดก็กินเลยกินเลย,ก,เลยกินไหนก็กินกินอันได้ก็กินร้อนเนาะร้อนก็ใช้อนี้ใส่อันนี้ก็ได้